พี่ม่อน กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะ check sound เอาเป็นฟ้ามืดบ่ดนนะครับ check sound สองไล่นะครับ ใส่เพลงเดียวกันนะครับ แล้วก็บ่แน่ใจว่าอีหล่าจะได้เช็ค ต่างหากอีกหรือบ่เนาะนะครับ แบตมาเต็มพี่น้องแบตมาเต็มมื้อนี้
ผ้าเช็ดหน้า นี่ไง โอเคขอบคุณค่ะ
พี่ม่อนกับอีหล่าเนาะนะครับ จะ check
มันอยู่ใน
sound เช็ค ไมค์นะครับ
อุ้ยทำไมน้ำไม่อาบ
รออาจารย์นักดนตรีข้าวหนึ่งนะครับ
เอาพี่น้องเขาที่เขามาหอนมาถึงนะครับท่านใดอยากจะร่วมนะครับอยากจะร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพนะครับก็เรียนเชิญได้ทางกองอำนวยการนะครับและพิเศษสุดนะครับวันนี้100 บาท100 บาทนะครับท่านเข้ามาแล้ว รับบัว1ตัววันนี้นะครับชิงโชคจับบัตรอยู่บนเวทีนี่เลยนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้เป็นงานอะไรน้องอุ๋งอิงวันนี้
ฮะ
เอางานทำบุญ
เพิ่งตื่น
กฐินและอุปสมบท ของ คุณพ่อจังไหนคุณพี่สันตนะคุณพี่สุรทัศน์โทนหงสาหรือคุณสตาร์ทนะครับพร้อมด้วย คุณประพลพัฒน์พรมยนต์หรือคุณต้านะครับและก็เป็นบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสมรโทนหงสานำนะครับขอบคุณป้าหนอนด้วยนะครับวันนี้นะครับพร้อมทีมงานบุญเจ้าภาพผู้สุดยอดอีหลีพี่น้องครับห้องน้ำมีแบ่งกันพร้อมมือเลี้ยงเกิดสิบ่ได้ย่างบนหัวคือสู่งานจักหมอลำจักคนเบิ่ง <laughs> มื้อนี้แบ่งเป็นส่วนไผ่ส่วนมันนะครับขอบคุณ ประสานทีมงานก็สิได้อาบน้ำสุคนที่อาจารย์น้องมื้อนี้เนาะเมื่อวานในห้องน้ำประมาณจาก2 กิโลนี่แหละพี่น้องครับ ย่างจนว่าเพิ่นประกาศเข้างานเนาะห้ามหยังเมื่อวานนี้ ห้ามนำมะม่วงเข้าขายบริเวณงาน ก็เลยว่าโอ้มะม่วงนี่เป็น บ่มีหมองคีแล้วที่มันยัง
มีแต่น้องอยู่หลังห้านแล้ว
ซี่ ซี่ไหลแห้ง
พ่อการใช้
ใช่ละ
นั่นไง
ตอนนี้พร้อมหรือยังอาจารย์ ถ้ายังไม่พร้อมผมจะแจกก่อนนะ แจกก่อนเลยมาอุ๋งอิงมานะครับกับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับอาบน้ำมาที่พ่อยังอาบน้ำมาอาบน้ำกันเลย
พอหยุดมันอาบน้ำ
กับก้อนนี้แหละครับน้องอุ๋งอิงใส่ตู้เย็นดีเป็นดีก็เป็น
ไล่หลายเช็คเศร้า
นั่นอยู่เอาใส่
เดี๋ยวก็สิ
เอาใส่ตู้เย็น
แจก
ว่ามันก่อนขนอ
สบู่ ก่อนทดลองใช้ของ
เห็นไหม
อุ้ย
อิงอ่อนนะครับพี่น้องหน้าเวที
หอมไหม เอาเห็นดังมากเลยทาง TikTok และทาง YouTube นะครับ
แกมันคือขนม
มันก่อนขึ้นมานอดดิ ใส่ตู้เย็นใส่ได้ลูกแต่ว่าอย่าไปใส่ต้มไก่เด้อ ฟ้องออกดังยากของใหญ่แล้วเนาะ กับสบู่สมุนไพรอิงออนครับอาบน้ำนะครับฟองสบู่เยอะ ผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
ในการใช้
ปกติแล้วนะครับราคาก้อนละ
สวัสดีครับเป็นจังไดปัญญาเล่นูเป็นจังไดปัญญา
39 บาท 39 บาทนะครับก็เป็นก้อนนี้นะพี่น้องครับก้อนนี้เป็นก้อนทดลองนะครับเป็นก้อนทดลองสำหรับสบู่สมุนไพรอิงออน
ได้จักมือ ได้ผู้ใดแล้วมาขับให้บัดนี้
สวยจริงเหมือนอุ๋งอิงก็ต้องอิงออ้น
ขับเองก่อนโอ ตะลุโตนนะครับ
ความมั่นใจในความสวยของมาลูก
บ่จ้ะ
หลานมาซอยได้4-5 มื้อกลับแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับหน้าเวทีนะครับวันนี้เรามีสูตรทดลองมาเพราะผมมีบูธงานมาขายนะครับปกติเราจะมีบูธงานมาขายแล้วก็มาแจกหน้างานด้วยนะครับแต่วันนี้อ่ะอุ๋งอิงหมอนอิงไดมอนด์มายูโรน้องโซเฟียมาแจกสบู่อิงออนให้พี่น้องได้ใส่ลองเบิงนะครับอันนี้เป็นก้อนทดลองนะครับเป็นก้อนทดลองแต่เป็นก้อนน้อยๆซื้อๆได้พี่น้อง
ปัญญากับผ้ารวยจากกันแล้ว ไอการใช้ได้ขับเองพี่น้อง
อย่าโยนเด้อมันสิถือหัวเพิ่น
ถือหัวแตกเลยเนี่ยอาโซเฟียไปยูโรไปเลยช่วยกัน
ไม่
เอานั่งรถไปอยู่ไปหยิบเอาหยิบเอาแล้วแจกให้พี่น้องนะครับจำนวนจำกัดไม่อย่าง ไม่อย่างทั้งนั้นไม่อย่าง อย่าดึงลูกไปเด้อ
ตกใจ
น้องโซเฟีย พี่น้องลองใส่ลองเบิ่งนะครับเป็นสมุนไพรแท้นะครับอันที่แจกให้กับพี่น้องที่นี่คือเป็นสูตรมะขามนะครับสูตรมะขามและ อีกสูตรนึงเป็นก้อนสีส้มๆนะครับเป็นสูตรส้มมะละกอนะครับและก็ก้อนสีขาวๆก็จะเป็นทำจากน้ำนมจมูกข้าวนะครับ ต้องฟังจากผู้เราใส่ประจำเบิ่งกันแล้วผู้ดีพี่น้อง
FC เพิ่นหยอกเมื่อกี้หลงตกใจห้องเลย
มั่นใจ จบแล้วใช่ไหม
สูตรมะขามเพิ่นใส่ต้มไก่
สุด อุ้งยิง ยังก่อนสูตรมะขาม
ใส่ต้มไก่
ใส่ต้มไก่
โอ้มือนั่นล่ะนึกว่าแต่มันเป็นขนม เลยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
เอาบอกอยู่นี่แม่นี่ดีติลูก
เอ้าสิตัวอีหยังจ้ะ
คักหลายลูกสาวไอ้การใจ
ขนม
อาจารย์พร้อมหรือยังถ้าไม่พร้อมผมจะแจกต่อนะ
เห็นสบู่อิงอ่อนเป็นข้างนอก
โอเคเอาเพียงนี้จบแล้วเราจะแจกต่อมา
โอ้ยแต่มันคักหลาย กำลังจะเช็คซาวด์นะครับพี่น้อง ต่อเป็นเพลงลิขสิทธิ์เด้อบัดนี้ เป็นเพลงลิขสิทธิ์ สไลด์ปิดหนีนะครับ เอาอีกจักหน่อยเนาะ
เอาเดี๋ยวในอาทิตย์เช้าก่อนกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ